นี่เราพามาที่ร้านนั้นหนึ่งค่ะ ติดกับร้านจีนนะคะ ก็จะเป็นของแบบ ของญี่ปุ่นของเอเชียของญี่ปุ่นเกาหลี
เอเชีย จีนญี่ปุ่นเกาหลี
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่อะไรอ่ะ เห็นใน TikTok
ใช่ที่ว่ามันยิงยิงลงไปในโถส้วมแล้วมันทำสร้างกลิ่นหอมอ่ะ
แล้วจะมาซื้อ เออเออมันมีสีเดียวเหรอ
มีสีเดียวหรือสองอันด้วย
อ่ะเอามาคนละอัน เฮ้ย อันอื่นมีนี่ อันนี้แบบเติมหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ เออ
เฮ้ย มันมีหลายของเล่นเยอะเนาะร้านเอเชียเราเนี่ย
เออว่ะ อันนี้น่า
โอ้ อันนี้สำหรับที่ล้างไอ้กาน้ำ อันนี้หนูมี อันนี้หนูมี อันนี้มี
ดีไหมล่ะ มันช่วยให้แบบ
มันก็ไม่ให้ติดท่ออ่ะ
บื้ออะไรเงี้ย
เฮ้ย สปาเท้าเหรอ เอาทำไมสปาเท้ามันมาอยู่ตรงนี้เอามาอันนึง
หมูว่า
มาเอามาอันที่หนู
เอาอันนี้เหรอหรืออันนี้
อันเนอะอันนี้เอาปลาเท้าปลาเท้า
อันนี้ใช่ไหม
เออ เอาไปใส่แต่ตะกร้า
อันนั้นก็ข้างบนนั้นก็ใช่นะแต่ว่าเป็นแบบแพ็ค
อันนั้นที่มาร์ค เออ อันนี้ที่มาร์ค อันนี้อะไรอ่ะ
เอาตกลงแม่จะเอาไหมอันนี้คนละอันนะ
เอาคนละอัน ที่โลผมอ่ะ
ไม่เติมก็ไม่ได้ขายของ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แบบความสวยความงามพี่ไก่ อันนี้อะไรเนี่ย ที่กดหัวสิว อันนี้มันอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันจะมีปลั๊กอยู่ในตัวไง
นี่พี่ไก่ Made in Korea ชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบแต่ว่าถามันต้องเอาไปทำกับอะไรอะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อันนั้นน่ะ ที่เขาแป้งเอาแป้งมาดาดอ่ะ
อืมอืมอืม ดาดแล้วก็
หนูไม่มีที่ไว้อ่ะ อันนี้อะไร
อุ้ยอย่ามาพูดว่าไม่มีที่ไว้
อันนี้อะไรอ่ะ มันมุ้งมิ้งดีอะชอบ นี่
อืม
เฮ้ยพี่ไก่ถูกแล้วเนี่ย
ใช่มันลดอยู่ไง
วันนี้นะคะ ซื้อไอศครีมนะคะ ไอศครีม ไอติม นี่มาเจอไอศครีมของเมืองไทยนะคะ เขาเรียกว่าไอศครีมโบราณนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ นี่ข้าวเหนียวดำ ซื้อของเยอะวันนี้ แบรนด์คนไทยด้วยนะคะ อันนี้เป็น ของหล่นของร่น อีกอันนึงเป็น ถั่วดำค่ะ นี่โบราณเลยนะนี่ ก็มี ข้าวโพด พี่ไก่ไปไหนเนี่ย มีของ มีที่ใส่อะไรบ้างคะคนสวยหน้าใสนะช่วงนี้หน้าใสช่วงนี้หน้าใส
ว่าไง
เอ๊ะปกติพี่ไก่จะได้มากกว่าเรา
สุขจากภายใน อืม
ทำไมวันนี้เราพูนขนาดนี้ไม่ซื้ออะไรมาก
อืมไม่ซื้อนะวันนี้
ไม่ซื้ออะไรมากมีกระเป๋า2 ใบบอกไม่ซื้ออะไรมาก
บินก็ใหญ่นะไม่ใช่ถุงใหญ่อย่างเดียววันเนี้ย แม่งามค่ะ
วันนี้แม่งามไหม
ดูเลย
แม่ขาแตกเขิบแตกเขิบ
ขาไล่ขาลายขาแตกเขิบ
ขาแตกเขิบอ่ะพี่ไก่ไปจ่ายก่อน ขึ้นก่อนจะให้หนูจ่ายใช่ไหม จะมีที่ใส่รถหรือเปล่าพี่ไก่
มีค่ะ
ได้คนละ2 ถุงนะคะ
เบาๆ
ว่าจะไม่ซื้ออะไรใช่ไหมแต่เห็นแล้วมันก็จะซื้อของเดิมๆที่เราเคยซื้ออะ
อืม เราก็ซื้อที่จำเป็นจะต้องใช้แหละ
หิมะโปรยปลายด้วยเป็นอะไรที่โรแมนติกมากเลย
แม่จะกลับไปทำงาน
เดินไปก็หิมะโปรยปลาย
แม่กลับไป
ว่าจะกลับไปทำงานค่ะขยันนิดนึงเถอะวันเนี้ย ออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ทำเนาะ
ทำ หิมะตกโปรยปลายเลย
คนหน้าเปิดประตูข้างหน้าให้ฟังเอาข้างนี้แหละเดี๋ยวพี่โยนเข้าไป
ฝั่งนู้นทางนู้นเหรอ ทางไหน ข้างหลังด้วยอ่ะเอาอีกถุงนึงอยู่กับหนู อ่ะพี่ไก่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จ่ายให้
รถซื้อกับข้าวจริงๆเลยคันเนี้ย
ใช่แล้ว ใครจะมาว่ารถอะไรไม่ได
มันก็ซื้อรถกับข้าวจริงๆ
้ มันคือรถกับ
เอาอันนี้ไว้ข้างหน้านะไอ้แอปเปิลเปาอ่ะ
ค่ะ จากแอปซาลาเปาแต่
<laughs> เดี๋ยวให้ข้างหลัง อันนี้ก็ใช่ว่า อันนี้ก็เต็มนะคะ ที่ใส่ข้างหลังไม่ได้เพราะข้างหลังเต็ม
พอดีเลยค่ะเป๊ะ รับเพิ่มได้นะคะ
ใช่ไหม รับเพิ่มใช่ไหมจะไปไหนอีกเทนทีเอาไม่ได้แล้ว
ถ้าแม่อยากได้อะไรรับเพิ่มนะคะ
โอ้โห หิมะตกปลายๆดูรถคันนี้ค่ะ ไม่กวาดหิมะเลยอะ แต่เราพอดีจอดข้างในนี่วันนี้ทำไมรู้สึกว่าหน้าตัวเองใสมากเลย ไปกับกล้องหรือเปล่า
ไม่เป็นอย่างนั้นทุกวัน
จริงเหรอ จริงเหรอ
เป็นอย่างนั้นทุกวัน
วันนี้ปล่อยผมนะเพราะว่าสระผมเมื่อคืนไม่มีแอปด้วย
ไม่ได้แอปไม่ได้ใช้แอปอะไรด้วยนะคะ
เราได้อะไรมากินซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปา
นี่กุญแจรถโอ้กุญแจรถในเสื้อ หู อากาศโอเคอยู่นะ
อืม
นี่ก็จะกลับบ้าน นี่ใส่ครั้งแรกนะคะ
คือหน้าแม่อะ
มันใสใช่ไหม
แม่ไม่รู้ตัวแต่หน้าแม่ใสตลอดเว
จริงเหรอ จริงเหรอ
อืม
หน้าเริ่มแดงหน้าเริ่มแตกเพราะว่าไม่ทาครีมไง
ไม่รู้ เวลาทำ TikTok ก็ไม่รู้จะไปใส่แอปทำไมในเมื่อมันใสอยู่แล้ว
แอปแต่งหน้าคิ้วไงให้มันดูแบบว่า
<laughs> ไม่ได้แต่งเอง ไม่แต่งอะสวยแล้วแม่
โอเค กลับไปทำงานกันเดี๋ยวส่งป้าไก่กลับบ้าน
เย้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับเข้ามาทำงานนะคะ ตอนบ่ายโมงนะคะ หลังจากที่ออกไปตั้งแต่9:30นะคะ กลับมาบ่ายโมงแล้วก็มาเคลียร์งาน จะบอกว่าเคลียร์งานได้หลายชิ้นมากนะคะ แล้วก็ ส่งรายงานไปให้คุณพอแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จอันนี้เป็นรายงานที่เขา ให้มาเสร็จแล้วกุ้งก็จะส่งให้เขาดูอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วของนะคะ ยังเต็มรถอยู่เลยนะจ๊ะ เห็นผักชีไหมคะข้างหลัง <laughs> อันนี้หม้อจิ้มจุ่มนะคะ นี่ผักชีข้างหลังค่ะ ของเยอะมากเต็มรถขนาดเอาของพี่ไก่ลงไปแล้วนะ ตอนนี้ อากาศข้างนอกนะคะ อยู่ที่ ชิลนะคะ ประมาณ1องศานะคะ เมื่อเช้า0เมื่อเช้า-1 -2แล้วก็มาเป็น0ก็อากาศเริ่มเย็นเย็นแต่แบบว่าเย็นแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็จะให้ดูอะไร กุ้งขับรถไปนิวมาร์เก็ตมาเนาะนี่ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่กุ้งจะไม่ทำเลยนะคะ ก็คือเติมน้ำมันรถนะคะ ตอนนี้ขับได้อีกประมาณ100กิโลนะคะ ซึ่งปกติอะเวลาคุณพอเขาไปไหนนะคะ หน้าที่ของเขาคือจะมีหน้าที่เติมน้ำมันนะคะ ทุกคันของรถนะคะ เติมทุกคัน ไม่ใช่ว่ากุ้งแบบว่าไม่อยากเติมนะ ไม่ใช่ มันเป็นหน้าที่เขากุ้งก็จะไม่เติมนะคะ สมมติว่ารถคันนี้น้ำมันหมดใช่ไหมกุ้งก็จะไปขับอีกคันหนึ่งนะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คุณพอเขาจะเป็นคนดูแลเกี่ยวกับรถทั้งหมดนะคะ ทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันนะคะ ดูประกันรถ การทำความสะอาดรถนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับรถเลยนะคะ ทีนี้ช่วงที่คุณพอเดินทางเนี่ยก่อนที่เขาจะเดินทางเขาจะเติมน้ำมันให้กุ้งนะเต็มทุกคันเลย3คันนะคะ จะเป็นกระบะอ่ะช่วงนี้จะมีกระบะมินิแล้วก็รถที่กุ้งใช้ประจำคันนี้นะคะ ถ้าวันไหนที่คุณพอไปเกินสัก2อาทิตย์เนี่ย จริงๆน้ำมันก็ไม่หมด <laughs> คุณพอกุ้งก็ขับแค่บ้านนะคะ ที่ทำงานที่โรงเรียนซึ่งจะใกล้กันมากเลยอยู่แบบในละแวกไม่ถึง10กิโลค่ะ อยู่ละแวกนี้เท่านั้นเองแล้วกุ้งก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ถ้าคันหนึ่งใกล้หมด กุ้งก็จะไปจับอีกคันหนึ่งแต่เนี่ยน้ำมันจะหมดแล้ว แล้วคุณพอก็แจ้งมาบอกว่า ปกติกำหนดการที่คุณพอจะกลับคือวันอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์ที่20ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเพราะว่าทางตัวแทนนะคะ ทางเล็บของ เกาหลีนะคะ บอกว่ามาเจอผมหน่อยอะไรเงี้ย ผมมารอคุณมาเป็นปีแล้วเนี่ย คุณไม่ได้มา คุณพอเพิ่งไปเมื่อเดือนมีนามีสาหรือไม่ใช่สิ โอ้อันนั้นคุณพอไปอีกเมืองนึง <laughs> ลืม ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยก่อนที่คุณจะกลับแคนาดาคุณมาแวะที่เกาหลีหน่อยอะไรเงี้ยคุณพอเลยผมแวะก็ได้สรุปแวะ2วันก็เลยต้อง delay นะคะ กลับบ้านวันอังคารแมดดี้บ่นใหญ่เลยนะแมดดี้ส่งข้อความไปหา Dad แบบเขาส่งข้อความเสียงบอกว่า Dad ทำไม Dad ต้อง delay ทำไม Dad ต้องกลับบ้านช้าเกิน2วัน เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะแล้ว Dad ก็บอกว่าเออ Dad ก็อยากจะกลับบ้านแหละ แต่ถ้า Dad ไม่แวะตอนนี้ Dad ก็ต้องกลับมาอีก แล้วก็กลับมาอีกรอบนึงก็ต้องใช้เวลาอีก2อาทิตย์แถมค่าตั๋วเครื่องบินก็จะเสียเพิ่มไปด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้มันเป็นทางกลับอยู่แล้วก็แค่อันนี้ลงอะไรเงี้ย Dad ก็จะพูดพูดไป แล้วรอบนี้แม่ได้บอกว่า ซื้อของฝากมาให้หนูหรือยังเขาจะมี ระเบียบกันสองพ่อลูกนะคะ คือเวลา Dad เข้าไปต่างประเทศอะไม่ว่าจะไปประเทศไหน Dad จะต้องมีของของประเทศนั้นมาให้แมดนะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตานี่จะมีแมดดี้จะมีนะ จะมีแบบว่าชื่อเช่น Daddy ไป Starbucks ใช่ไหม Daddy ไป Starbucks ก็จะมีเช่น Starbucks เม็กซิโกอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มาแล้ว แล้วก็หรือว่า Starbucks ทุกประเทศจะมี Starbucks เนาะ Daddy ก็จะมีตุ๊กตานะคะ ที่เป็นชื่อของประเทศนั้นมาให้แมดดี้ตอนนี้คือ ถ้าเห็นตุ๊กตาแมดดี้น่ะก็คือนั่นแหละคือประเทศที่ Dad เดินทางนะคะ รอบนี้ก็ 3 ประเทศเลยก็จะมีเกาหลีนะคะ มีไทยมีญี่ปุ่น ซึ่งฝั่งนี้ก็จะไปทางเอเชียหน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้กุ้งจะกลับบ้านก่อนเพราะว่ากุ้งต้องเอาของนะคะ ไปลงเนี่ยของไปลงก่อนแล้วก็ จะไปรับแมดดี้ตอน ที่ daycare ประมาณแมดดี้วันนี้มีบัลเล่นะคะ4โมง5:45ฉะนั้นกุ้งจะออกจาก ที่บ้านนะคะ ประมาณ5โมง 5:20นะคะ เพราะว่าขับรถประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ จะไปถึง ก็ Daddy แมดดี้ก็จะทานอะไรก่อนนะคะ ตอนนี้กุ้งก็จะเอาของไปลงบ้านก่อนละกัน โอเค ตอนนี้พนักงานกำลังกลับบ้านกันเลย
Thank you, Miss Dora.
Where
Have a good night, okay?
your bag, honey?
Goodbye, everybody.
Very shaky.
Safe drives.
Oops, sorry.
Am I ready, girls?
Be careful.